สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำแนวทางการสอนแบบออนไลน์และออฟไลน์นะครับผม หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าการสอนแบบ blended learning นะครับ ซึ่งนิสิตสามารถเข้ามานั่งเรียนภายในห้องเรียนได้ครับ รวมถึงสามารถนั่งเรียนผ่านออนไลน์ได้ในเวลาเดียวกันนะครับ จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันเลยครับ โดยห้องเรียนนะครับจะถูกจัดเตรียมไว้ภายในตึก 3 นะครับ ภายในห้องเรียนนะครับจะเหมือนการเรียนการสอนปกติครับ เพียงแต่ว่าจะถูกเพิ่มระบบการเรียนการสอนออนไลน์เข้ามาครับ ในขั้นตอนแรกนะครับ ให้ผู้สอนล็อกอินเข้า CUNet ครับ หลังจากที่อาจารย์ล็อกอินเข้า CUNet แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมา ถ้าอาจารย์ได้ใช้ mycourseville นะครับ ให้ทำตามดังนี้ครับ ให้อาจารย์นะครับ เลือกไปที่ด้านซ้ายมือนะครับ เลือก Online Meeting ครับ หลังจากที่เข้ามาแล้วนะครับ อาจารย์ท่านไหนนะครับ ที่ได้ Create ห้องล่วงหน้าไว้แล้วนะครับ ก็จะขึ้นตารางสอนดังนี้นะครับ แต่ถ้าว่าอาจารย์ท่านไหนนะครับ ยังไม่ได้สร้างห้องนะครับทำตามได้ดังนี้ครับ ขั้นแรกนะครับ ให้อาจารย์กดไปที่ Schedule a new online meeting นะครับ หลังจากนั้นนะครับ จะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ ในช่องแรกนะครับ จะแสดงรายชื่อของห้องนะครับ และช่องต่อมาครับผมจะเป็นการกำหนดวันเวลานะครับ รวมถึงด้านข้างนี้นะครับ จะกำหนดเป็นเวลาครับผม ต่อมานะครับ ก็จะเป็นการใส่รายละเอียดนะครับ ตรงช่องนี้นะครับ จะเป็นเวลาสำหรับการใช้ห้อง Meeting Room นะครับ ของผมจะใส่เลขที่ไปนะครับ หน่วยเป็นนาทีนะครับ ต่อมานะครับ ตรงช่อง Record Setting นะครับ อาจารย์สามารถเลือกได้ว่าจะ Record ผ่านคลาวด์หรือว่าผ่านคอมพิวเตอร์ได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ กด Publish ครับผม และกด Save ครับ หลังจากที่อาจารย์กด Save นะครับ หน้าต่างด้านนี้นะครับ ก็จะแสดงรายชื่อห้อง Online Meeting นะครับ ซึ่งอาจารย์สามารถกดเข้าใช้ได้เลยครับ โดยที่จะกดจากเครื่องหมายตรงด้านนี้นะครับ หรือว่าจะมากดที่ไอคอน Action ตรงด้านนี้ก็ได้ครับผม หลังจากที่เรากดไอคอน zoom ในหน้าต่างแล้วนะครับ ตัว mycourseville นะครับ ก็จะลิงก์กับโปรแกรม Zoom ครับผม และอาจารย์ต้องกด Start Meeting ครับ ให้อาจารย์เลือก Open Zoom Meeting ครับ เพียงเท่านี้นะครับ อาจารย์ก็สามารถใช้ Meeting Room ของ Zoom ผ่านทาง mycourseville ได้แล้วครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะอธิบายถึง อาจารย์ท่านไหนนะครับ ที่ไม่ได้ใช้ mycourseville นะครับ ทำตามได้เลยครับ ในขั้นตอนแรกนะครับ ให้ผู้สอนล็อกอินเข้า CUNet ครับ รวมถึง Copy ไฟล์ที่จะใช้สอนนะครับ เข้ามายังเครื่องครับผม หลังจากที่ผู้สอนนะครับล็อกอินเข้า CUNet แล้วนะครับ ในการสร้างห้อง Meeting Room นะครับ ในที่นี้ผมจะขอยกตัวอย่างเป็นโปรแกรม Zoom นะครับ ให้คลิกไปที่ไอคอน Zoom นะครับบนหน้า Desktop นะครับ หลังจากนั้นกดเข้า Sign In ครับ ให้เลือกว่า Sign In with SSO นะครับ จะอยู่ด้านขวามือนี้นะครับ กดคลิกเข้าไปครับ ตรงนี้ให้ใส่โดเมนเป็นจุฬานะครับ กด Continue ครับ โปรแกรม Zoom จะพาเรามาสู่หน้านี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยให้เราใส่ user password ที่เป็นอีเมลของจุฬานะครับ กด Sign in อีกครั้งครับ ให้เรากดคำว่า Open Zoom Meeting นะครับ ถ้าอาจารย์ผู้สอนนะครับ create link ไว้แล้วนะครับ ก็คือสามารถเข้าใช้โปรแกรมได้ตามปกติครับ แต่สำหรับอาจารย์ที่ยังไม่ได้ create ห้องไว้นะครับ ให้เรากดไปที่ New Meeting ครับ ให้เรากด Choice ด้านบนนะครับ ก็คือ Join with Computer Audio นะครับ จะสังเกตว่าตรง Start Video ตรงนี้จะเป็นเครื่องหมายขีดอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่า อาจารย์จะให้นักเรียนเนี่ยมองเห็นกล้องนะครับ ก็ให้กดอีกครั้งหนึ่งครับ คลิกเข้าไปนะครับ ภาพที่ปรากฏนะครับ จะเป็นกล้องด้านหน้าของตัวคอมพิวเตอร์นะครับ คราวนี้ห้องเรียนนะครับก็จะพร้อมกับสำหรับการใช้งานการเรียนการสอนครับ ในตอนนี้นะครับ เสียงที่จะใช้สื่อสารภายในห้องเรียนนะครับ รวมถึงในออนไลน์นะครับ ให้อาจารย์ใช้ไมค์นะครับ ภายในห้องเรียนนะครับ ใช้ไมค์พูดตรงนี้นะครับ ก็คือว่าเสียงต่างๆ ก็จะถูกส่งไปยังนักเรียนภายในห้องเรียน และนักเรียนที่ออนไลน์อยู่ก็จะสามารถได้ยินเสียงครับ หลังจากที่โปรแกรม Zoom พร้อมใช้งานนะครับ ภาพที่แสดงนะครับก็จะแสดงกล้องด้านหน้าออกมานะครับ ซึ่งอาจารย์นะครับสามารถเปลี่ยนนะครับ หรือว่าแชร์คอนเทนต์ต่างๆนะครับ โดยกดตามนี้ครับ ของผมในที่นี้ก็คือว่าผมเตรียมภาพไว้นะครับ โอเค แล้วก็พับลงนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เริ่มการสอนโดยการกด share screen ครับผม แล้วก็เลือกไปที่โปรแกรมที่อาจารย์เปิดไว้นะครับ ในที่นี้ผมเลือกเป็น Photo นะครับ แล้วกดแชร์ครับ ทางด้านขวามือนะครับ จะเป็นภาพของกล้องที่ถ่ายตัวอาจารย์อยู่นะครับ รวมถึงตรงนี้นะครับ จะเป็น หน้า share screen นะครับ ที่อาจารย์แชร์คอนเทนต์ต่างๆนะครับ ในที่นี้ผมแชร์ไว้เป็นตัว Photo นะครับ เมื่อเรา สอนเสร็จแล้วนะครับ เราก็กด stop share นะครับ ก็จะกลับมาสู่หน้านี้นะครับ รวมถึงระหว่างการสอนนะครับ ให้อาจารย์ใช้ไมโครโฟนภายในห้องเรียนนะครับ ในการใช้เสียงต่างๆนะครับ ซึ่งถ้าเกิดอาจารย์ไม่ใช้เนี่ย นิสิตนะครับที่อยู่ออนไลน์ทางบ้านนะครับ ก็จะไม่ได้ยินเสียงอาจารย์ที่พูดภายในห้องเรียนครับ ต่อมานะครับสำหรับอาจารย์ที่ต้องการใช้ Visualizer นะครับ ก็สามารถทำได้ครับ ในการใช้ Visualizer นะครับ ให้อาจารย์สังเกตเครื่อง Visualizer ภายในห้องนะครับ ว่าเป็นยี่ห้ออะไรนะครับ ในที่นี้เนี่ยผมจะใช้เป็นโปรแกรมชื่อว่า YourCam นะครับ ซึ่งจะ sync สำหรับตัว Visualizer นะครับยี่ห้อ Lumen นะครับ ขั้นตอนการใช้งานก็คือพับจอ zoom ลงมาก่อนนะครับ ให้เปิดที่โปรแกรม YourCam ครับผม ตอนนี้นะครับผมได้เปิดโปรแกรม YourCam ขึ้นมาแล้วนะครับ ภาพที่เห็นก็คือเป็นภาพจาก Visualizer นะครับ ให้เรากลับไปที่โปรแกรม Zoom อีกครั้งนะครับ โดยกดที่บริเวณขวามือนี่นะครับ ตรงด้านนี้นะครับ กด1ครั้งครับ กดคลิกซ้ายนะครับ หลังจากนั้นให้เรากดที่แชร์ครับ ให้เราเลือกไปที่โปรแกรม YourCam นะครับ แล้วกดแชร์ครับ คอนเทนต์ที่อาจารย์เขียนใน Visualizer นะครับ ก็จะถูกส่งออก ไปยังภาพในห้องเรียนนะครับ รวมถึงนักเรียนที่ออนไลน์อยู่นะครับ ก็จะได้เห็นสกรีนเดียวกันครับผม ในที่นี้นะครับ อาจารย์ก็สามารถใช้ตัว Visualizer ได้แล้วนะครับ ผมจะขออธิบายอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับ ถ้า Visualizer ของอาจารย์นะครับ รุ่น Ever นะครับ ให้อาจารย์กดไปที่โปรแกรม Sphere ตรงนี้นะครับ ด้านซ้ายมือนี่นะครับ ดับเบิลคลิกครับผม หลังจากที่เปิดขึ้นมาแล้วนะครับ โปรแกรมตัวนี้ก็จะแสดงภาพ Visualizer ที่เป็นของ Ever ขึ้นมาครับ หลังจากที่อาจารย์แชร์แล้วนะครับ ตอนนี้อาจารย์ก็สามารถขีดเขียนใน Visualizer ได้นะครับ ขอแนะนำเพิ่มเติมนะครับสำหรับอาจารย์ที่นำคอมพิวเตอร์ส่วนตัวมาช่วยสอนนะครับ มีวิธีทำดังนี้ครับผม อันดับแรกนะครับ ให้อาจารย์นะครับล็อกอินเข้า Zoom ครับผม ในที่นี้ก็คืออาจจะเป็น User เดียวกันกับที่ create ห้องไว้ก็ได้นะครับ หลังจากที่ท่านอาจารย์ล็อกอินเข้า Zoom แล้วนะครับ ให้อาจารย์กดคลิกไปที่ Join ครับผม หลังจากนั้นนะครับ ใส่เลขที่ห้องนะครับ วิธีการดูเลขที่ห้องนะครับ เดี๋ยวผมขอกลับไปอีกสกรีนหนึ่งก่อนนะครับ ผมได้เลขที่มาแล้วนะครับ ให้นำโน้ตบุ๊กที่อาจารย์นำมานะครับล็อกอินไปในห้องเดียวกันนะครับผม แล้วกดจอยครับ และตอนนี้นะครับเราก็จะเห็นว่าคอมพิวเตอร์ส่วนตัวของอาจารย์นะครับ ได้ล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ ในที่นี้นะครับ เราจะไม่ได้จอย Audio เข้ามาด้วยนะครับ เนื่องด้วยว่าถ้าเกิดว่าเราจอยด้วย Audio นะครับ จะเกิดปัญหาอย่างนี้ครับ จะเกิดการ loop เสียง loop อย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดปัญหานี้ขึ้นนะครับ ให้อาจารย์กดติ๊กตรงด้านซ้ายมือนะครับ ด้านนี้นะครับ หลังจากที่อาจารย์จอยเข้ามานะครับ สิ่งที่ห้ามลืมเลยก็คือว่าให้อาจารย์นะครับ กด mute เสียงนะครับที่เป็นเสียงไมค์นะครับ รวมถึงปิดเสียงลำโพงของคอมพิวเตอร์ส่วนตัวด้วยนะครับ มีข้อสังเกตนะครับ ตรง participant ตรงนี้นะครับ อาจารย์จะเห็นชื่อตัวเองมี 2 ชื่อนะครับ ชื่อหนึ่งเป็น host และชื่อหนึ่งเป็น co-host นะครับ ประโยชน์ของมันก็คือ อาจารย์สามารถกดบันทึกการเรียนการสอนที่เกิดขึ้นภายในคลาสนั้นได้ครับ ปุ่มบันทึกก็จะอยู่ตรงด้านนี้นะครับ ซึ่งประโยชน์จากการที่อาจารย์ใช้คอมพิวเตอร์ส่วนตัวนะครับ เข้ามาจอยในห้องที่ทำการเรียนการสอนอยู่นะครับ อันดับแรกนะครับ บทเรียนต่างๆ ที่อาจารย์ใช้ภายในคอมพิวเตอร์ส่วนตัวนั้น ก็จะสามารถสอนได้ทันทีนะครับ ไม่ต้องย้ายเครื่องมาที่เครื่องคอมพิวเตอร์ประจำห้องเรียนนะครับลำดับต่อมานะครับ ถ้า device ของอาจารย์ที่นำมาจอยภายในห้องนะครับ เป็น iPad หรือว่า Surface นะครับ ในข้อนี้เนี่ยอาจารย์ก็จะสามารถทำการสอนนะครับ โดยการเดินภายในห้องเรียนได้นะครับ ซึ่งการเรียนการสอนก็จะดูเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นครับสำหรับอาจารย์ท่านใดนะครับ ที่ใช้โปรแกรม Google Meet นะครับ รวมถึง Microsoft Teams นะครับ ก็สามารถนำวิธีการนี้นะครับ ไปประยุกต์ใช้กับโปรแกรมต่างๆ ได้ครับ สุดท้ายนี้นะครับ ท่านผู้สอนนะครับ อย่าลืม log out ออกจาก mycourseville และออกจาก CUNet นะครับ รวมถึงโปรแกรม Zoom ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ